สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ 15 กรกฎาคม 2563 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,354.31 จุดนะครับ ก็บวกเพิ่มขึ้นมาได้ดีทีเดียวนะครับ 13.24 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้นมา 0.99% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ก็อาจจะดูบางไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ถึง 60,000 ล้านบาทดีสักเท่าไหร่นะครับ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีนะครับในวันนี้เนี่ยก็เป็นการฟื้นตัวกันขึ้นมานะครับ เช่นเดียวกับทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคนะครับ ก็ได้แรงหนุนนะครับมาจากเรื่องของความคืบหน้านะครับของวัคซีนนะของ บริษัท Moderna นะครับ ที่เป็นการทดสอบในเฟสแรกเนี่ยก็ให้ผลออกมาเป็นที่น่าพอใจนะครับ แล้วก็ ทางด้านของผู้ทดลองเนี่ยนะครับก็มีการสร้างภูมิคุ้มกันนะฮะได้ค่อนข้างดี แล้วก็มีความปลอดภัยด้วยนะครับ แล้วก็เตรียมที่จะ มีการทดสอบในเฟสถัดไปนะครับ ก็ข่าวนี้ออกมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ก็ส่งผลในตลาดหุ้นนะในวันนี้ของทั้ง หุ้นไทยแล้วก็ตลาดหุ้นภูมิภาคก็มีการปรับตัวในทิศทางขึ้นหมดเลยนะครับผม แล้วก็หุ้นบ้านเราเองในตอนช่วงบ่ายก็ปรับขึ้นมาได้ดีด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของสถานการณ์โควิด -19 นะครับของบ้านเราในวันนี้นะฮะก็พบผู้ติดเชื้อใหม่ 5 รายด้วยกันนะครับ ก็ ยังเช่นเดิมนะครับเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะครับ ส่วนในประเทศก็ไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับ ต่อเนื่องเป็นวันที่ 51 แล้วนั่นเองนะครับผม ส่วนประเด็นที่ต้องติดตามกันก็คงจะต้องดูกันในส่วนของการเมืองนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ กระแสนะครับการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับ เพราะว่าก็มีข่าว กระเซ็นกระสายกันออกมาเหมือนกันนะครับ ว่าทางด้านของรองนายกสมคิดนั้นก็เตรียมที่จะลาออกจากการเป็นรองนายกนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของ กลุ่มสี่กุมารด้วยนะครับ ที่ก็อาจจะลาออกตามกันไปด้วยนั่นเองนะครับ ผมก็ เพื่อเป็นการเปิดทางนะครับ ให้มีการปรับคณะรัฐมนตรีกันนะก็ต้องติดตามกันดูในตอนช่วงนี้นะครับ เรื่องของสถานการณ์การเมืองในบ้านเรานั่นเองนะครับ โดยในวันนี้นะครับกลุ่มที่กระแสเงินไหลเข้าสุทธินะครับ ก็เป็นทางด้านของกลุ่มพลังงานนะครับ หลักๆก็ไหลเข้าในหุ้นปตท.สผ.แล้วก็ปตท.ครับ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นทางด้านของกลุ่มอาหารนะครับ หลักๆก็ไหลเข้าในหุ้น CPF ครับ ส่วนกลุ่มที่กระแสเงินไหลออกสุทธินะครับ ก็เป็นทางด้านของ กลุ่มของใช้ส่วนตัวนะครับ แล้วก็เวชภัณฑ์นะฮะก็ไหลออกจากหุ้น STGT นั่นเองครับ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ OSP นะครับวันนี้ก็ ปรับขึ้นมาได้ 5.13% ด้วยกันนะครับก็คาดว่าแนวโน้มนะครับผลการดำเนินงานในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับก็จะฟื้นตัวขึ้นมาได้นะฮะจาก ยอดขายของ C-vitt นะครับที่ก็เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีการเตรียมที่จะขยายกำลังการผลิตในช่วงของครึ่งปีหลังของปีนี้นะครับก็เลยทำให้ราคาหุ้น OSP นะวันนี้ก็ปรับขึ้นมาได้แรงเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านของ MTC ครับวันนี้ราคาหุ้นขึ้นมา 4.85% ด้วยกันนะครับก็ หลังจากที่มี ข่าวนะครับว่าทางด้านของบริษัทนั้นได้รับคัดเลือกนะครับเข้าคำนวณในดัชนี FTSE for Good Index นะครับซึ่งก็เป็นดัชนีที่ ให้กับทางด้านของ บริษัทที่มีการทำธุรกิจนะครับยั่งยืนนะครับแล้วก็เป็นระดับโลกด้วยนะซึ่งตรงนี้เองก็อาจจะเป็น ตัวที่เข้ามาช่วยหนุนนะครับเรื่องของตัว sentiment การลงทุนในหุ้น MTC ให้ดีกันขึ้นมานั่นเองนะครับวันนี้ราคาหุ้นก็เลย ดีดตัวขึ้นมาได้แรงนะครับ ส่วนทางด้านของ Tasco ครับวันนี้ราคาหุ้นขึ้นมาถึง 7.92% ด้วยกันนะครับก็อันนี้เป็นเรื่องของความคาดหวังนะครับเป็นเรื่องของการเก็งกำไรงบไตรมาสที่2นะครับที่ก็คาดว่าน่าจะมีการพลิกกลับมามีกำไรนะครับหลังจากที่ขาดทุนในไตรมาส1กันไปนะครับ ส่วน RBF นะครับวันนี้ราคาหุ้นขึ้นมา 7.26% นะครับก็น่าจะเป็นการซื้อกลับนะครับหลังจากที่ราคาหุ้นนั้นก็ลงมาอย่างต่อเนื่องตลอดสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองครับ ทางด้านของหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับวันนี้ก็มีการฟื้นตัวกันขึ้นมานะครับอย่างเช่นทางด้านของ SCB นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมา 2.41% BBL บวกขึ้นมา 2.35% นะครับแล้วก็ Tisco บวกขึ้นมา 3.68% รวมถึง TMB นะครับก็บวกขึ้นมา 3% แล้วก็ TCAP บวกขึ้นมา 6.06% นะครับ ก็น่าจะมาจากกระแสข่าวที่ทางด้านของแบงก์ชาตินะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะก็มีอาจจะนะครับมีการต่ออายุ การลดเงินนำส่งเข้ากองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินนะครับหรือว่า FIDF ต่อนั่นเองนะครับก็ อาจจะเป็นการช่วยทำให้ทางด้านของต้นทุนของธนาคารก็ลดลงไปนะครับก็ถือว่าเป็น ข่าวประเด็นบวก ที่เข้ามาหนุนราคาในช่วงสั้นๆตรงนี้นั่นเองนะก่อนที่จะมีการรายงานงบนะครับของกลุ่ม แบงค์นะฮะก็น่าจะ ทยอยกันออกมาตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับในส่วนของหุ้นในกลุ่มแบงค์นะครับ ทางด้านหุ้นที่ปรับลงแรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ STGT นะครับวันนี้ลงไป 4.46% นะครับรวมถึง STA ด้วยนะฮะวันนี้ก็ลงตามกันไปนะครับก็ ติดลบไป 3.39% ด้วยกันนะครับก็หลังจากที่มี ข่าวอย่างที่เรียนกันมาในตอนต้นก็คือความคืบหน้านะครับเรื่องของตัววัคซีนต้านไวรัสนั่นเองนะครับก็พอมีกระแสข่าวมาทีนึงเนี่ยก็ทำให้ราคาหุ้นก็มีการปรับตัวลงไปนะครับ ส่วนทางด้านของ TOA นะวันนี้ก็ราคาหุ้นนะครับก็ติดลบไป 3.01% ด้วยกันนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการขายทำกำไรกันออกมานะครับหลังจากที่เดือนนี้เนี่ยราคาหุ้นก็ปรับขึ้นมาได้นะกว่า 17% แล้วนั่นเองนะครับ ทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปนะครับ 17 นาฬิกาที่ผ่านมาก็ปรับเพิ่มขึ้นทุกตลาดเลยนะครับเฉลี่ยก็บวกขึ้นมาประมาณ 1% ด้วยกัน ส่วนดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนั้นนะครับก็บวกขึ้นมา 0.9% ครับ Gold Spot ครับวันนี้ก็ทรงๆนะครับก็ ติดลบไปเล็กน้อยนะครับ 0.1% นะตอนนี้อยู่ที่ 1,807 เหรียญกับอีก70 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับก็บวกขึ้นมาได้ 0.9% ครับตอนนี้อยู่ที่ 43 เหรียญกับอีก30 เซนต์ต่อบาร์เรลนะครับแล้วก็ค่าเงินบาทวันนี้ทรงตัวนะครับอยู่แถวๆ31บาท50 สตางค์ต่อดอลลาร์นั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ